โอ้เจอรถคนดังครับทุกคนนี่ นี่ให้ทายว่ารถใคร ฟึบโอ้ยหลุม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 นี่ รถคนดังครับผม หรูหราแต่ว่าคันนี้แหม ใครเอ่ย อาจจะเห็นไม่ชัดนะครับผมนี่ สงสัยจะออกงวดนี้หรือเปล่าเนี่ย นี่ ยังมองไม่ชัดนะครับผมเพราะเราอยู่ไกลมาก นะครับเขาจะไปเล่นกันที่ไหนนอเนี่ยนอ เขาจะไปที่ไหนกันต่อครับเนี่ย โอ้ย อ๋อ เมื่อคืนก็ไปนั่งฟังเขาร้องเพลงอยู่นะครับนี่ ขับรถเร็วๆนะ ขนาดเป็นทางโค้งนะเนี่ย ตามไม่ทันเลยครับรถเร็วมากนะครับ อ๋อเป็นทีมงานเขานะสีขาวสีขาวสีดำเนาะ
เออรถแอนน่ะนั่งสีดำที่ว่าซื้อใหม่อ่ะที่ว่าบอยซื้อให้ใหม่
มัน อ๋อ รถแอนอรดีนั่งสีดำไว้ฮะ
จะมาเป็น
นี่ครับไปแล้วครับ สงสัยจะไปเล่นที่พิษณุโลกหรือเปล่าตอนนี้ มีงานที่ไหนอีกแต่เมื่อคืนคนแน่นมากเลยนะโอ้โหแบบ สุดๆแล้วนะครับ เป็นยุคของเขาจริงๆนะครับแอนอรดี